สื่อหนึ่งที่เราก็เห็นว่าสามารถที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกทางสังคมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้าง รายได้นะครับที่เป็นตัวเงินนะครับ รวมถึงสามารถที่จะสอดแทรกนะครับต้นทุนทางวัฒนธรรมของดีในประเทศไทยในรูปแบบต่างๆนะครับ อย่างเรื่องนี้ก็อย่างน้อยเนี่ย location ที่ไปถ่ายนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้ความสำคัญมากๆกับสื่อภาพยนตร์ แล้วก็เป็นความพยายามที่กองที่กองทุนจะส่งเสริมให้มี การผลิตภาพยนตร์นะครับเชิงสร้างสรรค์โดยคนไทยเองนะครับ ทุกปีนะครับอย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งสองสามเรื่องนะครับ ซึ่งก็ พระร่วงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็รอการตอบรับนะซึ่ง เราก็ประเมินว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ
อืมอ่ะคุณอนาวินล่ะคะ
ครับผม
จากเป็น ละครเวทีที่โด่งดังมากแล้วมากลายเป็นหนังทำไมหยิบเลือกหยิบเรื่องนี้มาทำคะ
ครับ ก็ตอนอย่างที่แจ้งอะครับว่าตอนทำละครเวทีอะครับเราก็ได้ทำการ research ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเอ่อพระร่วงเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยโดยเฉพาะคนสุโขทัยอะนะครับแล้วมันก็ยังมีทั้งตำนานเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีที่สามารถอ่าสามารถนำมาเรียกว่า adapt แล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์เพื่อจะให้ได้เข้าถึงซึ่งประชาชนทุกคนในประเทศไทยอะครับแล้วหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากว่าจะอยู่ในประเทศไทยแล้วอยากจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่จะเข้าไปที่จะออกไปสู่สายตาชาวโลกด้วยครับก็แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยนะครับที่นำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสมัยสุโขทัยครับ
จริงๆมันมันมันจะส่งเสริมอะไรบ้างคะมันเรื่องมันเรื่องราวเกี่ยวกับสุโขทัยด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เรื่องของ ความรัก ความผูกพันสัจธรรม ของอำนาจนะครับ ซึ่งเราจะเคยชินกันว่าที่ใดมีอำนาจที่นั่นมีการแย่งชิง แต่ที่สุดเนี่ย ความรักหรือความเห็นคุณค่าของแผ่นดินที่สูงกว่าอำนาจเนี่ยในที่สุดเนี่ยพี่น้องที่ทำท่าดูเหมือนว่าจะจะทะเลาะกันขัดแย้งกันก็กลับมารักกัน
จะรับ
แล้วก็ผมว่าทุกเรื่องนะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ วัฒนธรรมนะครับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์รวมถึง สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ย มันมีความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์นะครับที่คนรุ่นเก่าเขาได้ต่อสู้แล้วก็พิทักษ์รักษาไว้ครับ
พี่แพทย์เห็นว่ามันไม่อิงประวัติศาสตร์มากมันอิงบ้างตรงไหนมุมไหนบ้างคะที่นำมาใช้ค่ะ
คือคือจริงๆเวลาที่เราเห็นประวัติศาสตร์เรื่องพระร่วงเรื่องสุโขทัยเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยอ่าคือเวลาคุยกับคนสุโขทัยเรื่องพระร่วงเนี่ยจะมีแบบกฤษดาภินิหารเป็นเรื่องปรัมปราหรือว่าเป็นเรื่องแบบซุปเปอร์ฮีโร่ไปเลยเนี่ยก็ก็เยอะนะฮะคราวนี้อ่ามันก็จะมีส่วนที่มันเป็นหลักฐานที่เราจับต้องได้ทางประวัติศาสตร์พวกจารึกต่างๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เราทำงานนี่เราก็จะเน้นว่าอะไรที่มันเป็นบันทึกแล้วก็การค้นพบหรือว่าการตีความใหม่ๆที่มันมีหลักฐาน
อืม
cross check กันไปมาเนี่ยเราก็จะยึดตรงนั้นนะไว้เป็นแกน
อืม
เสร็จแล้วมันก็จะมีที่ว่างให้เราจินตนาการแล้วก็เติมเต็มตรงนั้นเข้าไปแต่ว่าที่ที่สำคัญก็คือว่าเราเราพยายามที่จะเข้าไปในนั่งในหัวของสองตัวละครไม่ใช่สองสองบุคคลในประวัติศาสตร์นะฮะพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ว่าตอนนั้นคิดอะไรยังไงอยู่
อืม
แล้วความคิดเนี่ยมันมันค่อนข้างสำคัญเนาะไปเวลาที่บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยมันใช้ความคิดนำก่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มันเป็นความคิดที่เราน่าสนใจแล้วทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าสังคมไทยอ่อนแอเนี่ยเราจะกลับไปหาสุโขทัยเสมอ
อืม
มันมีความคิดในเชิงมนุษยนิยมในเชิงอะไรที่มันน่าสนใจมากเราก็เลยคิดว่าจะต้องนำเสนอเรื่องนี้ในลักษณะที่มันร่วมสมัย
อืม
แล้วก็พยายามใช้ศักยภาพของของทุกคนสงกรานต์โผล่มาสงกรานต์ทำเพลงให้สงกรานต์สงกรานต์บอกพี่แนทมันดีได้กว่านี้อีกเฮ้ยสงกรานต์นำเลย
อืม
ตื่นเช้ามาก็ไปถ่าย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ส่วนส่วนส่วนแก๊ปเนี่ยผมก็แบบจริงๆแล้วผมเข้าใจมาผิดมาตลอดคือเราเราเจอเขาเขาเป็นคน
อืม
nice เราบอกเฮ้ยแก๊ปแก๊ปเหมาะกับบทนี้พี่ว่าแบบเป็นน้องที่แบบนะเป็นคน nice อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ อืม
ผิดทางมาตลอดเหรอพี่
มัน
ผิดทางมาตลอด
ค่ะมากันที่นักแสดงดีกว่าค่ะแต่ละท่านบทบาทยังไงบ้าง
ครับ
สลับที่นิดนึงค่ะ
โอเคสลับที่
นักแสดง
อ่าโอเคเชิญเลย
แสดงไหลเข้ามา
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ
ลูกมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงกลาง
คนเสียงเพราะ
ที่เห็นในตัวอย่างไปส่วนใหญ่จะเป็น part อดีตซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผม part อดีตก็จะเป็นพญาผาเมืองเป็นคนที่ใช้กำลังตัดสินทุกอย่าง อันนี้จะเป็นในแง่ของกำลังส่วนฝั่งพี่แก๊ปนะครับ
ครับก็ผมจะเป็นขุนบางกลางหาวครับก็เต้ยเขาเป็นสายกำลังสายบู๊ผมก็จะเป็นสายบุ๋น แล้วก็โดยเรื่องก็อย่างที่เราเห็นเอ่อ teaser ไปครับมันเหมือนเขาเกริ่นมาว่าเป็นศึกที่แย่งชิงบัลลังก์กันก็คือเอ่อคุณศรีธรรมถุมหรือว่าพ่อของเอ่อสอง character เนี่ยครับก็คือเสียไปแล้วก็ทีเนี้ยมันจะตกอยู่ที่ใครแล้วมันก็จะมีเรื่องของเอ่อการแย่งชิงกันความเข้าใจกันรวมถึงมีอีกหนึ่งตัวละครลับที่ก็อาจจะมามีส่วนในการแย่งชิงด้วยครับ
ค่ะ ใส่เรื่องละโวค่ะ
ใช่
อ่ะค่ะเป็นไงคะสงกรานต์คะ
ค่ะ
ของผมก็จะมาแบบเหมือนแบบ
บทบาท
คือถ้าเกิดเขาเขากำลังแย่งชิงกันอยู่เหมือนเหมือนเหมือนเราเล็งมานานแล้วว่า เอ๊ะ นี่คือนี่คือโอกาสของเราหรือเปล่านะ ถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วเราจะได้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมผมก็จะเป็นจะเป็นทางนั้นมากกว่า จริงๆจริง ๆ ตัวละครผมเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ครับอยากได้ทุกอย่างที่ที่ใช่ครับทะเยอทะยานมากแล้วแบบอยากอยากได้ทุกอย่างที่ที่เขามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นของสายเลือดเขาอะไรเงี้ยแล้วพยายามแบบ เราพยายามจะแบบว่า เอ๊ะเราหรือเราหรือเราจะแบบ หรือเราจะไม่ใช่คนไม่ดีนะไปเถียงตัวเองด้วยว่าแบบ
เออเออเออ
เฮ้ยเราคนไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่สิแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่ที่มันดีขึ้นได้มันเป็นเพราะเราหรือเปล่าฉะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันควรเป็นของเราเปล่านะ
เออมันควรเป็นละโวแล้วเปล่า
มันควรเป็นเราเราควรเป็นเราโวหรือเปล่า
ชิงเล่ย
ใช ก็ต้องชิงเพราะว่าสองคนนี้ก็ก็เถียงกันอยู่นั่นน่ะว่าบ้านเมืองก็ไม่ดูแลเราเป็นคนดูแลทำไมไม่เป็นของเราล่ะ
ค่ะ
อยู่ๆก็เคลมมาอย่างนี้เลย
ใช่
อ่าสุโขทัยละโวแล้วไปที่นครธมค่ะคุณเพชรใช่ไหมคะ
อยู่ๆเคลมเลย
เพชร
เพชรเพชร
ពេជ្រ
เพชร
ค่ะ
ពេជ្រ
เป็ด
เปิด
ใช่ครับภาษาเขมรก็คือពេជ្រ
นิดนึงนะคะ
อันเรื่องเรื่องนี้รับบทยังไงคะ
บทบาทยังไงคะ
ពេជ្រ
អឺនៅក្នុងរឿងហ្នឹងអស្អីកញ្ញាពេជ្រអ ដើររឿងជាតួមិញ
เป็น
អូចរិតតួអង្គ
ហ្នឹងហើយចរិតតួអង្គ
អឺចរិតតួអង្គខ្ញុំសម្ដែងជាព្រះនាងសុករៈទាក់ទងទៅនឹងរឿងសម័យបុរាណដែលមានភាពក្លាហានអង់អាចហើយខ្ញុំត្រូវមកពីនគររបស់ខ្ញុំមកនគរសុខាវតីហើយអឺពីសម័យខ្ញុំក៏មានស៊ីនសម័យបែបបច្ចុប្បន្នដែរប៉ុន្តែដូចជាមិនសូវជាមានច្រើនម៉ានទេ
ครับก็สำหรับอ่าคุณเพชรนะครับก็เอ่อแสดงเป็นนางสุขระอะครับก็ก็จะมีเอ่อเป็นเป็นพระธิดาของพระมหากษัตริย์นะครับที่ถูกส่งมาจากนครธมอะครับอ่าก็จะมีความกล้าหาญแล้วก็มีความเอ่ออ่ามั่นมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีซีนในฉากปัจจุบันด้วยแต่ว่าก็ก็จะไม่ได้เยอะมากครับ
ចា
แต่ว่าก็เอ่อรู้สึกเอ่อมีความพึงพอใจกับบทบาทที่ได้รับ
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ได้มาร่วมกับประเทศไทย
อ่าការអសម្ដែងអខ្សែភាពយន្តរឿងហ្នឹងជាអជាម្ដងអត់អត់ធ្លាប់សម្ដែងរឿងនៅក្នុងប្រទេសថៃពីមុនមកទេ
អឺរឿងលើកទីមួយរបស់ខ្ញុំខ្ញុំអត់ដែលមកថតនៅខាងប្រទេសថៃទេ
ครับก็จะมีผลงานแต่ที่ประเทศกัมพูชาครับก็อันนี้เป็นผลงานแรกเลยที่สร้างอยู่ในประเทศไทยครับ
ចា
อืมอ่าไปที่คุณแนทคุณเนทนะคะเนทนะคะเป็นไงคะคุณ
เน็ตค่ะ <laughs>
เป็นไงคะบทบาทครั้งนี้
เนท
ค่ะเอ่อใน part ปัจจุบันรับบทเป็นนินค่ะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำอาชีพประมาณหนึ่งมีอาชีพที่ยังไม่เปิดเผยละกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโชคชะตาพาไปจับพลัดจับผลูมาเล่นละครเวทีอยู่ดีๆก็ได้เข้ามาใน
ค่ะ
production นี้
อืม
ค่ะแล้วก็มารับบทเป็นนางเสือง
อืม
อ่านางเสืองเนี่ยก็เป็นเหมือนหญิงสาวชาวบ้านค่ะที่มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความแข็งแกร่งมีความต่อสู้มีแล้วก็มีความมั่นคงในความรักด้วยค่ะประมาณนี้
ได้ได้เมื่อกี้ได้เห็นเพลงด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ มี part ร้องเพลงนิดหน่อยก็จะเป็นพูดถึงความรู้สึกของตัวนินในช่วงเวลานั้น
อืมมันทำให้รู้สึกว่ามัน musical ด้วยหรือเปล่าในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเห็นร้องเบอร์นั้นมา
ค่ะมีมีกลิ่นอายมีกลิ่นอายซึ่งซึ่งสำหรับเน็ตอะตัวเน็ตรู้สึกว่ามันเป็น part ที่ขยายความรู้สึกของตัวละครได้ดีอะค่ะบางทีคนเรามันไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมดมันอาจจะออกมาผ่านเสียงเพลงผ่านโน้ตเพลงผ่านเมโลดี้อะไรต่างๆที่มันช่วยขยายความรู้สึกตรงนั้นได้ดีอะค่ะ
ค่ะอ่ะพี่ตั๊กค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะเรื่องนี้ครับบทบาท
เป็นตาแก่คนหนึ่งค่ะ
<laughs>
อย่างที่เห็นเมื่อกี้
เนี่ย
<laughs> ตาแก่ที่ชื่อว่ามั่นเมืองค่ะ ก็จริงๆก็จะบอกว่าถึงจะมียศตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นความก็เรียกสายแล้วสายบุญสายบูแล้ว จะบูจะบุญกันแล้วแต่ก็เป็นสายสายรักในความเป็นชาติ
อืม
เรารักในความเป็นชาติ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเชื่อมอะครับ ว่าจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง ความเป็นตาแก่ของเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะถูกว่ามองว่าล้าหลังก็ได้เนาะหรืออาจจะมองว่าร่วมสมัยก็ได้เนาะ งั้นดูแล้วกันว่าตาแก่คนนี้จะมีบทบาทอะไรในนี้บ้าง
แล้วท้ายนี้ให้ฝากดีกว่านะคะ อยากให้ฝาก นักแสดงนำไหมคะดูโอไหมคะ
โอเคได้ได้ได้
ฝากเป็นภาษาสุโขทัยอีกรอบหนึ่งนะคะ สำเนียงสุโขทัย
เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะครับ
อีกรอบหนึ่ง
อ่า สู่เจ้า มาดูพระหลวงมหาศึกสุโขทัยกันเยอะๆเนอะ ไม่ดูไม่ได้เองนะ
เอ๊ะ เป็นไงครับเห็นภาษาสุโขทัยแล้วสละสวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นรีบเข้ามาดูนะครับเข้ามาชมกันนะครับรับรองครับผมสนุกสนานแน่นอนครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ